ต่อยแบบนี้ก่อนนะครับ ปั๊บ เห็นไหมมันจะโดนเน้นๆเลยนะครับ เพิ่มพลังหล่อเท่ให้เรานะครับ บอกเลยว่าเพิ่มพลังหล่อเท่ให้เราแน่นอนนะครับ โอเค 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 เพื่อนมีใครช่วยไหม3 ชิ้นแล้วเนี่ย
ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกง เพจแท้ยอดไลค์70,000 ขึ้นไป เดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาดู rune item แล้วก็พลังแฝงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก rune ก่อนเลยนะครับ rune เนี่ยนะครับจะใช้เป็น rune นี้เลยนะครับ สีแดงเนี่ยนะครับจะเป็น Desolate นะครับ จะเป็น 10 เม็ดเลยนะครับ ปราบประมาณนี้นะอาจจะไปเกี่ยว <laughs> ส่วนสีม่วงนะครับ สีม่วงเนี่ยจะเป็น Protect 10 เม็ดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Protect 5 เม็ด Spirit 5 เม็ดก็ได้นะครับ แต่ rune ของนูนูเนี่ยจะใช้เป็น rune Protect 10 เม็ดไปเลยนะครับก็จะช่วย play safe ในการเล่นสบายขึ้นนะครับ แล้วก็สีเขียวนี่จะเป็น Strength นะครับ นี่ครับ Strength ก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็เจาะเกราะเวทนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ rune นะครับ ส่วน item นะครับ item นี่จะใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับ ในการเล่นของตีนะครับนี่ก็จะเป็น Giver Boomstick นะครับ แล้วก็ Direm นะครับ กดไม่ติด <laughs> แล้วจะเป็น Soul Score นะครับ จะเป็นตัดเลือดนะ แล้วเป็น Staff of Note นะครับ แล้วก็จะเป็น แช่แข็งนะครับผมนะครับจริงๆ ถ้าเราจะเอาเป็นแช่แข็งพลังแฝงของ Mark of Frost ก็ได้นะครับ Mark of Frost ของพลังแฝงก็จะแช่แข็งได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้พลังโจมตีแล้วก็แช่แข็งในตัวเนี่ยก็ไม่มีวันหมดก็สามารถที่จะเอาเป็นเจ้าชิ้นนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะออกตามเป็นเซตเลยนะครับ เป็น Giver Boomstick ชิ้นใหญ่แล้วก็เป็น Direm นะครับ แล้วก็มาออกเป็นตัดเลือดตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าทีมเขามีตัวตัดมีตัวเร่งเลือดเนี่ยนะครับ สามารถออกเป็น Soul Score ช่องที่ 3 ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะ ส่วนพลังแฝงนะครับจะใช้เป็นเซตนี้เลยนั่นเองนะครับ จะใช้เป็นเซตระเบิดเซตนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่า เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตีวิทูเคียนะครับ วันนี้เนี่ยตีมาสอนเล่น Raz แบบนุนุสไตล์นุนุเลยนะครับในการเดินเกมอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าคือตรงนี้เนี่ยตีมาสอนในการ trick ในการเล่นต่างๆของนุนุที่เคยมาเล่นในโหมด stream ไม่ใช่โหมด stream ตอน stream ในเพจนั่นเองนะครับ คือตีลองไปนั่งแกะดูตอนที่ นูได้ stream อยู่นะครับนะคือไม่ได้ไปดูตอนที่ตอนแข่งนะ เพราะว่าตอนแข่งเนี่ยก็ call 5ครับ ซึ่ง มันเดินเกมตามทีมที่ call กันมากกว่านะครับ แต่ถ้าใน stream เนี่ยเขาจะ call 3ซึ่งมันก็ไม่น่าจะต่างจากโซโล่สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็เลยเลือกที่จะไปดู stream แล้วก็ไปแกะมาให้นะครับ ก็การเดินเกมของโนโนก็จะอยู่ในคลิปนี้เลย แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็น trick ในการเล่นการ combo ต่างๆนะครับ ในการใช้ skill ของ Raz นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี combo หนึ่งหรือว่าเป็น trick หนึ่งที่มันจะเพิ่มพลังหล่อเท่ให้เรานะครับนะ <laughs> เพิ่มพลังหล่อเท่ให้เราประมาณ 300% เลยนะที่ถ้าทำได้นะครับผมนะว่าเดี๋ยวเราจะมาอธิบาย combo ต่างๆนานาของ Raz ที่แบบ NuNu เล่นแล้วก็ที่หลายๆคนเล่นกันด้วยนะครับก็การ combo ของ Raz เราจะเริ่มจากพื้นฐานเลยก็คือการ poke skill 2เข้าไปก่อนใช่ไหมครับการ poke skill 2เข้าไปก่อนหรือว่าจะงัดตามหรือว่าจะเป็น ulti ตามรอบต่อไปนะหรือว่าจะเป็น passive ตามก็ได้นะครับรอบต่อไปนะ ก็คือแต่เราจะเปิดด้วย skill 2ก่อนนะครับ poke เข้าไปให้โดนปุ๊บแล้วเราจะ combo อะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ซึ่งทำไมถึง poke skill 2ก่อนอันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เล่น Raz นะครับตีจะอธิบายให้ตรงนี้นะครับก็คือ1เลยคือตรงเนี้ยเรา poke ไปปุ๊บเนี่ยมันจะเจาะเกาะเวทครับสมมติเอาทีมเขามีเจาะเกาะเวทใช่ไหมออกเป็นทอยอย่างเนี้ยยกตัวอย่างออกเป็นทอยนะครับซึ่งเราต่อย poke ไปปุ๊บเนี่ยเราจะเจาะเกาะเวทเขาหมดเลยนะครับแล้วเราตามไปด้วย ultimate พุ่งเข้าไปปุ๊บหรือว่า skill 1พุ่งเข้าไปปุ๊บ งัดเข้าไปเนี่ยนะครับ คือมันจะโดนเนื้อเน้นๆโดนเลือดเน้นๆเลยซึ่งเขาจะไม่ได้มีเกราะป้องกันเลือดเขาเลยนะครับถ้าเรา poke skill 2ไปก่อนนะ นั่นเองนะครับเราก็จะ poke เข้าไปปุ๊บงัด แล้วก็แบบนี้แล้วก็ passive ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู combo ตัวนี้มันสามารถเคาน์เตอร์ได้ง่ายนะครับเป็นตัวฮีโร่ที่เคาน์เตอร์ได้ง่ายสามารถเข้าไปล้วงช่วย assassin ได้นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นการดักพุ่มฆ่าก็ยังได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายมากๆนะครับทั้งเติมเกมปิดหน้าปิดหลังได้หมดเลยนะครับสำหรับ Raz ฮีโร่ตัวนี้นะ นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเห็นช่วงที่ Raz ล้วงแล้วก็ดักฆ่ามากกว่านะครับในการล้วงก็จะเป็นล้วงแทน assassin ได้นะครับก็คือไปปิดข้างหลังเลยนะครับประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู combo แรกกันก่อนเลยนะครับ combo แรกของ Raz เนี่ยจะเป็นการต่อยปุ๊บปั๊บอันนี้คือจะเป็น combo ที่สามารถที่จะลากเข้าป้อมได้ง่ายๆนะครับสมมติเอา มันจะมี combo เลือดเต็มกับเลือด low นะครับสมมติว่าถ้าเลือด low แบบเนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ skill 2นะครับถ้าเลือด low แล้วเขาอยู่ระยะประมาณนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ flick เข้าได้เลยนะครับ ulti flick นะครับแบบนี้ เห็นไหมครับซึ่งแบบเนี้ย คู่ต่อสู้จะไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะพุ่งเข้าไปนะครับ นะครับนี่จะเป็นเทคนิคในการที่เลือดเขา low นะครับคือเลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดหรือว่า เอาตรงๆเลยก็คือเลือดถึงครึ่งหลอดเนี่ยเราสามารถ flick ฆ่าเขาได้แล้วก็ตามไปด้วย skill 1หรือว่า skill 2ก็ได้นะครับ เนี่ยเรา flick เข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าเลือดเขาเหลือครึ่งหลอดเนี่ยเขาจะโดนไปเยอะแล้วนะครับแล้วเราก็ตามไปด้วย skill 2หรือว่าจะเป็น skill 1ก็ได้นะเพราะตายแน่นอนนะถ้าเลือดเขา low นะ แต่ถ้าเลือด low มากๆต่ำกว่าครึ่งหลอดอย่างเนี้ยก็โดน ulti เราไปก็แตกแล้วแหละนะครับไม่ต้องตามไปด้วย skill อื่นเลยนะ แต่ถ้าเลือดยังฟูๆอยู่เนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องเปิดด้วย skill 2นะครับ แต่ถ้าเขาอยู่ระยะนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะดันเขาเข้าป้อมได้นะครับโดยที่ต่อย ขออภัยนะครับโดยการ ต่อย skill 2งัดแล้วก็ ulti แล้วก็ passive เข้ามานะครับจริงๆอ่ะถ้าจะชัวร์ๆก็สามารถที่จะ flicker ไปข้างหลังเขาได้อีกนะ flicker ยังไงนะครับก็แป๊บนึง passive ก่อนอันนี้ไกลเกิน เนี่ยถ้าเขาแบบห้าวๆยืนอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยเราสามารถต่อยปุ๊บ เห็นไหมแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าระยะแบบนี้มันยังไม่เฟี้ยวสักเท่าไหร่ใช่ไหมมันอาจจะยังไม่ชัวร์มันเฟี้ยวแหละแต่มันยังไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวดันเข้ามาใกล้ๆป้อมหน่อย โอเค มันเฟี้ยวแหละแต่ว่า ยังไม่ชัวร์สักเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องต่อยปุ๊บ flick ไปข้างหลังเอาให้ชัวร์แบบนี้ไปเลยเนี่ยมันจะดันเข้าลึกกว่านะครับแต่ช็อตตะกี้ก็ทำได้นะที่ตีทำให้ดูนะก็คือ flick ไปข้างหลังนะครับ ulti ไปแล้วแต่ว่า flick ไปอยู่ข้างหลังปุ๊บก็จะดันเข้ามาให้ใช่ไหมช็อตตะกี้ที่ตีทำให้ดูนะนั่นจะเป็น trick หนึ่งแต่ว่าคนนะไม่ค่อยใช้แล้วก็โอกาสที่ทำยากมากๆนะครับก็ลองเอาไปทำมาดูนะช็อตตะกี้นะแล้วก็จะมี trick หนึ่งนะครับในการเอาแบบชัวร์ๆคือโอกาสตายสูงก็คือ ตามไปด้วย skill 2 ulti flick แบบนี้นะครับแบบนี้จะโดนทั้ง skill เราหมดเลยนะครับ นะก็คือแบบนี้มันจะโดนทั้ง skill เราหลายๆอย่างเลยนะครับ ปั๊บ แบบนี้นะ skill 2 ulti flick นะครับทำพร้อมๆกันเร็วๆนะครับแล้วจะมี trick หนึ่งที่นูนูได้ใช้ในการแข่ง1-1นะครับก็คือการต่อยไปข้างหลังแต่ว่า flicker ไปข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหมคือมันจะทำได้สมมติเราอยู่ระยะนี้นะครับ แบบนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะต่อยถึงนะครับแต่ถ้าเราอยู่แบบนี้เราจะต่อยไม่ถึงแต่ว่าถ้า flicker ไปมันก็อาจจะต่อยถึงแต่ว่า เราไม่ทันแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ แบบนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม นะครับแต่ถ้าเรามาต่อยข้างหลังดู ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บน่าเห็นไหม เนี่ยครับโอกาสโดนชัวร์มันสูงกว่านะครับลองเอาไปหัดเล่นกันดูนะครับอยู่ระยะนี้ก็ได้นะครับทำเร็วๆหน่อยนะมันถึงจะพุ่งไปตามเรานะครับเห็นว่ามันไกลอะ แต่ถ้าเราช้าประมาณสัก1วิไปอะ เห็นไหม ช้าเกินเนี่ยช้าเกินนี่ขนาดไม่ช้าเท่าไหร่นะยังแบบยังไม่ทันเลยนะไม่ต้องใช้เร็วๆคู่กันเลยนะครับ ใช้ skill 2ปุ๊บ flicker skill 2 flicker skill 2 flicker เห็นไหม แบบนี้เลยนะครับมันจะง่ายแล้วก็จะเป็น combo อื่นๆก็ตี๋ขอไม่อธิบายแล้วกันเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะมันจะเพิ่มพลังหล่อเท่ให้เรานะครับซึ่งมันทำค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับก็ลองหัดเอาไปเล่นกันดูนะครับก็จะต่อยแบบนี้นะครับ เห็นไหม นะครับเจ็บมากเลยนะบอกเลยนะครับ ก็คือ มันก็ทำยากแหละครับเทคนิคนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราฝึกบ่อยๆมันก็เล่นได้นะมันก็ไม่แย่นะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับในการต่อย แบบนี้นะครับมันก็จะรับทั้งแบบ damage ท่วมเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันนะ นะครับนะอุ้ยโทษทีกดผิด ต่อยแบบนี้ก่อนนะครับ ปั๊บ เห็นไหมมันจะโดนเน้นๆเลยนะครับ เพิ่มพลังหล่อเท่ให้เรานะครับบอกเลยว่าเพิ่มพลังหล่อเท่ให้เราแน่นอนนะครับแต่ว่าเราไปทำจริงอะทำยากมากนะครับอันนี้ต้องอธิบายก่อนนะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับก็ตอนนี้มาอยู่หน้าดาร์ฟฮีโร่แล้วนะครับก็ rune item พลังแฝงเนี่ยเดี๋ยวตีจะแปะไว้ไม่ก็ถ้าไม่แปะไว้ตรงคลิปเนี่ยนะครับก็จะเอาไว้ตรงต้นคลิปเลยนะคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าตีเคยติด โล่ภูมิภาคหรือประเทศว่าลืม <laughs> นั่นแหละนะครับใครที่มาส่องเนี่ยก็สามารถมาส่องได้นะครับนะก็จะเป็นชื่อนี้เลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะก็จะเป็น TP2K แล้วก็รูปยิ้มนะครับตามหลังนะสามารถเข้ามาแต่ว่า add เพื่อนนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนเต็มหรือยังนะครับก็ลองกด add มาดูนะครับตีก็ไม่ค่อยได้เล่นรหัสนี้สักเท่าไหร่นะ ก็ถ้าเล่นผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โจะโจะ แน่ ตอนนี้มี เข้าไปไหนแล้วอุ้ยอ้าว เอ้า <laughs> เดี๋ยวสิ เอาแล้วทำไมเดินทะลุเหรอ โอ้โทษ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  โหอันนี้อย่างพลาดเลยนะครับอ้าวเที่ยวตายไหมเนี่ยแป๊บนึงนะครับ เราไม่มี flicker ด้วยประเด็นโอเคได้นะสวยถีบออกไปให้เพื่อนหน่อยนะครับ น่าจะได้นะครับ โอเค passive เรามาเราก็ถีบเลยนะ คือเลือด low ๆแบบนี้เนี่ยเราถีบแรงอยู่แล้วนะครับ โอ้อันนี้เขาไม่ low ว่ะ ไม่เป็นไรนะครับ อยู่หรือเปล่า โอเคไม่เป็นไร <laughs> โอ้เสีย flicker ไปนะครับก็คือเสีย flicker เพราะ ping นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะค่อยๆเล่นเอานะครับ จริงๆอะช่วงต้นเกมเสีย flicker ไปเร็วเกินมันก็ไม่ดีนะครับคือมันสามารถช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะสำหรับ last flicker ครับในช่วงต้นเกม เพราะฉะนั้นแล้วถ้า ping ขึ้นแบบนี้เนี่ยก็ต้อง เสียดายกันไปตามๆกันนะครับที่เสีย flicker ไปแบบไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ย ก็สำหรับนูนูในการเดินเกมคร่าวๆเลยในช่วงต้นเกมเนี่ยจะเน้นทำเลน carry แบบทำเลน carry เลยนะครับแบบเลน carry อย่างเดียวอะนะคือจริงๆเกือบทั้งเกมเลยดีกว่านะโอเคครับออกมาก่อน ทีมเขาเป็น carry 2นะครับซึ่งช่วง late game เนี่ยเราอาจจะถูกใจในการดักฆ่านะ ดักฆ่าเนี่ยเราอาจจะถูกใจเลยนะครับแล้วก็ในการเคลียร์เลนเนี่ยเดี๋ยวได้สังเกตมาหลายๆช็อตแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเคลียร์เลนในป้อมมากกว่า ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม สวยครับ ก็จะเป็นการ นูนูเนี่ยจะเป็นการผลัก creep เข้ามาเคลียร์มากกว่านะครับไม่ก็เคลียร์แบบระยะไกลๆเลยในการจับ poke นะครับ poke ใส่ creep อย่างเดียวนะครับไม่เข้าไปเคลียร์เพราะว่ามันเรียกว่า play safe มากกว่านะครับ คือ rune จะมี 2 แบบที่ใช้นะครับสำหรับโนโนที่เคยอธิบายไปนะครับก็จะเป็น rune 2 แบบที่เขาใช้นะครับถ้า play safe หน่อยเนี่ยก็จะเป็น protect นะสำหรับสีม่วงจะเป็น protect 10 เม็ดนะครับแต่ถ้าสายบูบูหน่อยเนี่ยรีด passive ได้เร็วขึ้นเนี่ยนะครับหรือว่าเร่ง passive เนี่ยนะครับก็จะใส่เป็นสีม่วงนะจะใส่เป็น Spirit 5 Protect 5นะครับก็ Spirit จะเพิ่มความเร็วโจมตีก็คือเราตี 3 ครั้งเนี่ยเราจะได้ passive โอ้ คือเราตี3ครั้งเราจะได้ passive ของเราใช่ไหมล่ะครับถ้าไม่3ครั้งก็3วิรอเข้าไปนะครับนะเราก็จะได้ passive เรามาก็คือ passive ของเราก็คือการกระโดดถีบนั่นเองนะครับ ตีก็จะอธิบายละเอียดหน่อยสำหรับคลิปนี้เพราะว่าคือคนที่ไม่เล่นลาดเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้นะครับแต่ส่วนคนที่เล่นไปแล้วเนี่ยก็ฟังผ่านๆไปเฉยๆก็พอนะครับนะ เพราะว่าก็คลิปนี้ขอละเอียดนิดนึงนะครับ ได้ยินเสียงเกมกันไหมเนี่ยคือตีกลัวไม่ได้ยินเสียงเกมไหม เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้นิดนึงโอเค เอาว่ะ เขากด ulti แล้วนะครับสำหรับ The Fat ก็เรียกได้ว่าถูกใจเราเลยแหละนะครับในการ ulti ฟรีค่านะครับผม ช็อตนี้ พี่ๆลึกอุ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรปิดไว้มานี่ลากเข้าไปซะ <laughs> ไม่ได้ carry เอาแทงก็ได้ เลือดโลโลเนี่ยเราสามารถ ulti ยัดแทงก็ได้เลยนะครับแต่ โลโลเนี่ยเรา ulti ยัดเข้าไปเลยนะ เอ้ากำ ก็ ลาสนี้เล่นผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ไม่ได้จับสักเท่าไหร่นะ <laughs> ก็เพิ่งจะมาจับตอนที่ไปวิเคราะห์หรือว่าไปแกะวิธีการเล่นของนุ่นแหละนะครับ ล็อกไว้ได้ไหมสวย โอเค ช็อตตะกี้ไม่ต้อง ulti นะครับรอ ulti ฟิกดีกว่าถ้าเขารอดนะ ulti ตามไปฆ่านะ แล้วก็การเลื่อนจอเนี่ยสามารถที่จะใช้นิ้วชี้ในการเลื่อนจอดูใน minimap ได้นะครับ เนี่ยเห็นปะเลื่อนจอดูแบบนี้ไปเลยเนี่ยมันจะเปิด protection ให้เราแบบเห็นได้ชัดกว่าในการเล่น โอ้โหอยากจะเข้านะ อยากจะเข้ามากๆเลยช็อตตะกี้ตัดสินใจพลาดไปนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะ <laughs> โอ้โหคือยึกยึกยักยักอ่ะนะ เราสามารถเปิดได้นะครับแล้วโอกาสได้สูงมากแล้วก็โอกาสตายเราก็สูงมากเช่นกันแต่ช็อตเนี้ยยังไงก็ได้นะครับ โอเค ถ้าไม่ชัวร์ช็อตตะกี้เนี่ยรอให้เขากระโดดก่อนค่อยต่อยนะครับเพราะว่ายังไงเขาก็ไม่ใช้ skill 2ก่อนแน่นอนช่วงระหว่างที่เดินมาจากเลนล่างเอ้ยเลนกลางเข้ามาเลนล่างนะครับเขาไม่น่าจะกระโดดมานะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ชัวร์ๆเนี่ยก็คือเราใช้ skill หมดแล้วใช่ไหมปุ๊บเนี่ยช็อตตะกี้ก็รอให้เขากระโดดแล้วก็ poke ตอนที่เหมือนตีทำช็อตตะกี้แหละนะที่รอเขากระโดดก่อนแล้วค่อย poke โอเคนะครับก็การเดินเกมแบบนี้มันก็อาจจะทำให้เราไม่ได้รวยมากนะครับมันก็จะทำให้เลน off แล้วก็ jungle เราเนี่ยรวยขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเราปล่อยให้เขา tag เลนกลางเรานั่นเองนะครับเราไม่ค่อยได้ไป tag เลนนะแต่ว่าช็อตนี้เนี่ย ให้ริโบเคลียร์โอเค <laughs> ให้ริโบเคลียร์นะครับเรามาเคลียร์ล่างดีกว่าเพราะว่าล่างเขา4ตัวนะ อุ้ยตายไหมนะเรียบร้อย ไม่น่าจะเคลียร์ป้อมนี้ได้นะครับมาเยอะเกิน ขอบคุณ <laughs> นี่ครับเลื่อนจอดูแบบนี้ไปเลยนะครับมันจะเปิด vision กว้างให้เรามากกว่านะ ต่อยเข้าไปโอ้ยได้แล้วเนี่ยอันเนี้ยนะครับช็อต ulti flick เนี่ยแบบเนี้ย โน่น carry เลยนะครับไม่ต้องรอ mage ไม่ต้องรออะไรนะครับ อุ้ยมี skill เหรอ เห็นไหมครับช็อตเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปล้วงได้เลยนะครับคือไม่ต้องไปฆ่าไม่ต้องแบบหวังพึ่งฆ่า mage ให้มัน ulti เสร็จก่อนนะช็อตตะกี้เนี่ย ulti flick เข้าไปฆ่า carry แบบหล่อเท่สไตล์ลาดเลยนะครับแต่ โอเคนะครับการเดินก็ประมาณนี้มันสามารถปิดหลังเคาน์เตอร์ได้ง่ายนะครับช็อตตะกี้ถ้าเราไม่อยากจะเสีย flick แล้วก็ไปเดินดักปิดหลังพวก carry mage ได้นะ นะครับมันก็คือชุดเดียวมันก็ตายอยู่แล้วนะครับยิ่งในช่วง late game เนี่ยนะครับก็คือชุดเดียว carry mage ตายเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น assassin ก็เช่นกันนะครับเป็น assassin ยกตัวอย่างเป็นแบบ ด้วงเป็นมูลาดเป็นอะไรอ้าว มีคนห้าวเฉยเลย รอ skill 2นะครับ โอเค จอนนี้ไม่ต้องไปกลัวยัดใส่เลยนะครับด้วยความที่เขาแบบไป carry ป่านะครับ ถึงเขาจะรวยกว่าเรานิดนึง ก็จะทรงประมาณนี้แหละนะแต่ถ้าเรารวยกว่านี้ก็จะเล่นง่ายกว่านี้นะครับ <laughs> พูดถึง assassin ป่าต่อนะครับก็คือ assassin ป่าเนี่ยนะครับถ้าเป็นพวกด้วงมูลาดคิวเลนหรือเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มันบางๆที่มันไม่ใช่เป็นเซฟิต เซฟิตอ่ะนะครับพวกถึกๆหน่อยหรือว่าจะเป็นพวกโอเมน offlane นะครับ หรือว่าจะเป็นแท้งอ่ะมันฆ่าไม่ตายนะครับนะครับหรือว่าตัวถึกๆหน่อยก็จะฆ่าไม่ตายในชุดเดียวนะครับก็ต้องรอเพื่อนมาจ่าย damage ให้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวบางๆหน่อยนี่ก็สบายนะครับ ดักพุ่มชุดเดียวฆ่าตายนะครับแต่ถ้าเป็น The Flash แบบนี้มันก็จะฆ่ายากด้วยความที่เขามี ulti นะครับแต่ว่าตีกันตรงนี้คือ The Flash น่าจะมาไม่ก็ปิดหลังให้ฟินิกมา รอนะครับแต่ต้องมีคนมาแน่นอนนะ โอเคโหแล้วเป็น The Flash ตายไหมเนี่ย โอ้ย <laughs> โอ้ย อุ้ยยิ้มหายละ ฟิกหนีไปเลยนะครับ เห็นไหมครับตามที่ดีบอกแล้วว่าคือถ้าเป็น The Flash มันฆ่าไม่ตายอ่ะ มี ulti นะครับ และก่อนที่เราจะต่อยโป๊ก skill 2ไปเนี่ยก็คือมันต้องรอช่วงประมาณ 0.5 ถึง 1 วินะครับ ก่อนที่จะใช้ skill 2ได้ต่อเห็นไหม คือตีก่อนจะกด skill 2ไปกว่าจะติดเนี่ยคือมัน ulti ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเรารวยกว่านี้เนี่ยหรือว่ามี item มากกว่านี้เนี่ยก็ตายนะเพราะว่าช็อตตะกี้ก็แบบ low มากๆนะครับ คือมันจะมีวิธีการเดินทำให้ mage เรารวยมากเลยนะก็ถ้าใครอยากจะรู้วิธีเดินยังไงให้ mage รวยหรือว่าเลนกลางรวยเนี่ยทุกตัวเลยนะ ก็สามารถกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อุ้ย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 ไม่มาตัวเดียวแน่นอนเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ยใช่ไหม สลิมไม่มาตัวเดียวหรอก ใช่ไหมนั่นไงมาแล้วอีกคนนึง <laughs> โอเคนะครับก็ลาดเป็นฮีโร่ที่ใช้ skill play เล่นค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เทคนิคค่อนข้างสูงนะ เพื่อนเราจะบวกจริงป่าวะเนี่ย เข้าไปตัวเดียวเองนะอ่านป้อมนี่หน่อย เพื่อนไม่ตามกันนะเพื่อนอยู่ละแวกนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ดันป้อมดีกว่านะ เจ้ย เขาจะมานะครับไปนี่เลยทางนี้นะครับอย่าเดินไป เห็นไหมถ้าเราเดินไปช็อตตะเกียก็มีโอกาสโดนไถนะ ตักได้ไหมเนี่ย ล็อกซี่อยู่คนเดียวนั่นน่ะ อุ้ย โอ้ ป้าถ้าจะขนาดนี้ก็ตายดีกว่า <laughs> เพราะฉะนั้นค่อยหล่อเท่เอาทีหลังแล้วกันนะครับ <laughs> โป๊กไว้ให้เจ็บๆไปเลย อุ้ยหล่อเท่ดีไหม ไม่เอาดีกว่า ก็คือไม่อยากแบบกลัวแบบไปตายบ่อยๆแล้วแบบเกมพลิกนะครับ สลิมมันปามันยิงแรงใช่ปะ เนี่ยถ้าตีโป๊กโดนสลิมอ่ะเข้าเลยนะเนี่ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม สวย เอาวะยังโด เหมือนเกมมันจะออกตึงๆอ่ะคือมันจบไม่ลงอ่ะด้วยความที่เขาแบบเป็น carry 2ตัวแล้วเทียวเราเป็นตัวล้วงที่เป็นริโบอ่ะ ริโบกับวันเดอร์ครับคืออารมณ์มันแบบ สายยืนมากกว่าสายล้วงอ่ะ <laughs> เอาเรียบร้อย แต่ก็น่าจะชนะนะครับแต่แบบ เราแบบ carry ก็ไปแตกก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเจ็บไปดีเอาโดนนั่นน่ะ เรียบร้อยสลิม <laughs> เหลือ2ตัวเองนี่ เหลือ2ตัวเองนี่ มาจ้าเฮ้ยโอเคไปรวบเลยนะครับอันนี้ <laughs> ตายแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้ป่าแล้วก็เนี่ยครับคือเราสามารถล้วง carry เขาเราก็ป่าเขาได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการซื้อไอเทม3ชิ้นนะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยเราจะ combo แก้ตายหรือว่ายื้อเวลาเนี่ยก็คือการเกาะเกิดซื้อเคียวใช่ไหมแต่ว่าของเราเนี่ยจะเป็นการ แช่แข็งเกาะเกิดแล้วก็เคียวนะครับ อันนี้เป็น trick ที่ไม่มีใครค่อยเล่นกันหรอก <laughs> คือมันเสียตังค์เยอะนะครับถ้าไม่เหลือจริงมันก็ซื้อแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วก็การขึ้นป้อมของนูนูเท่าที่ตี๋ได้สังเกตดูแล้วหลายช็อตนะจะเป็นการแบบ poke อย่างเดียวคือ skill 2อย่างเดียว นี่ครับ skill 2แบบนี้อย่างเดียวเลย เอาให้โดนเป็นพอ จื้อกะผิดอีกกู <laughs> ขอไปนะครับ คือกะจะร้อยเข้า ulti ละโอเคได้ป้อมนี้ก่อนนะขึ้นป้อมเขาค่อนข้างยากนะครับ แม่งมีตัวไถมีตัวเคลียร์เยอะนะครับ สวยได้ป้อมมาละ นี่ครับการขึ้นป้อมของนูนูก็คือการ poke skill นอกระยะอย่างเดียว poke passive poke poke แล้วก็ passive poke อยู่อย่างนี้นะครับทั้งวี่ทั้งวันนะครับนะเอาให้เจ็บไปเลย พอเจ็บปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปกลับไปรีแล้วก็จะเสียเวลาช็อตนี้ในการดันป้อมนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบแล้วก็ขึ้นป้อมได้ง่ายนะอันนี้เท่าที่ตี๋ได้ไปนั่งดูหลายๆช็อตที่ stream นะ มีคนเลิก ไป จะไปไหน เรียบร้อยตายซะ อาจี้ โหต่อยทีครึ่งหลอด <laughs> โอ้โห แรงอยู่นะครับแรงแล้วแหละนะครับ เรามี ulti นะครับช็อตนี้ก็เดินมาปิดหลังเราได้นะครับ ชิบหายละ โอเค โอเค โอเคเพื่อนมีใครช่วยไหม3 ชิ้นแล้วเนี่ย3 ชิ้นแล้วนะ โอ้ไม่มีใครช่วยได้จริงเลย <laughs> โอ้อันนี้แต่ว่าถ้าคอมากับเพื่อนเรายังไงเราก็รอดนะครับโอกาสรอด 100% นะช็อตตะกี้ถ้าเราคอมากับเพื่อน <laughs> นะครับ จบไปเลยเพื่อน จบได้ไหมเนี่ยดูทรงไม่น่าจะจบได้แต่ละตัว มาครับมา ช็อตนี้ว่ายังไง น่าจะขึ้นป้อมแล้วก็จบได้นะครับ สวยเรียบร้อยโอเคครับก็คร่าวการเดินเกมการเล่นแล้วก็การ combo ต่างๆก็ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะโอเคนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าอยากให้ตี๋เล่นรหัสหลักรหัสนี้ไปยาวๆเรื่อยๆจนกดไปดาวสูงๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับนะคือตี๋ก็ไม่เล่นรหัสนี้บ่อยสักเท่าไหร่นะจะได้ damage แบบ damage แม่งโคตรเยอะเลยล่ะโอ้โห170,000นะครับเกือบไม่ต่างจากป่า โอเคนี่ขนาด teamfight ไม่ค่อยครบ